Easy เกิน มา เฮีย ว่ายละ โอ้มีเปิดได้2อันด้วย ฉันเสียวมากเลยอ่ะ คือถ้า เปิดอันนี้แล้วแม่งเสือกได้อ่ะถ้า 10% มันก็ยังจะดีนะแต่ถ้าได้ 6% ขึ้นมาเนี่ยกู เครียดเลยนะ ไอ้เหี้ยโอ้แม่งเอ้ยกูฟาร์มทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนกูได้แล้วอ้า เหี้ย พระเจ้าช่วยพระเจ้าเป็นใจ พระเจ้า ตัดคลิปไปเลย